ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องร้อน ไอทีวีเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ล่าสุดครับท่านนายกเองครับก็ออกมาปฏิเสธนะฮะการตอบคำถามกับปมเรื่องสื่อ ไอทีวีนะครับบอกว่าย้ำอะไรที่เกิดประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ขออภัยครับย้ำว่าอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์นะฮะอย่ามาถามเขาเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ วันนี้นะคะนายกต้องพบสื่ออยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะเรื่องนี้นะคะก็เกิดขึ้นในการให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับผม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ เป็นประธานการประชุมนะคะ คณะรัฐมนตรี วันนี้เนี่ยมีรัฐมนตรียื่นใบลากับคณะรัฐมนตรีสามคนค่ะ
ครับ
ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ คุณนิสิตเลิศแกนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ สามท่านเนี่ยลาขอลาก่อนวันนี้นะคะ
ครับ
โดยก่อนการประชุมพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนว่าดูอนาคตของประเทศไทยอยู่ตรงนี้ พร้อมกับชี้ไปที่กลุ่มมาประชาสัมพันธ์ เรื่องการรายงานความก้าวหน้าเกี่ยวกับเครื่องโทคาแมกค่ะ ที ที วัน ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเครื่องแรกของไทยนะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งนำโดยคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และก็นวัตกรรมด้วยค่ะ ซึ่งภายหลังจากการเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเลย เรื่องปัญหาหุ้น ไอทีวี รวมถึงการแก้ปัญหาหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วย ซึ่งท่านนายกอย่างที่เราเห็นในภาพนะคะ
ครับ
โบกมือปฏิเสธค่ะ พร้อมกับกล่าวกับสื่อมวลชนว่าให้ไปดูนิทรรศการดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ ส่วนเรื่องที่ไม่เป็นสาระไม่ต้องมาพูดอย่ามาถาม ผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ
ครับ
ถามอีกว่าขอถามเรื่องปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวหน่อยได้ไหมคะ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เป็นเรื่องของหน่วยงานเขาให้เข้าไปแก้ปัญหาเอาไปฟังเสียงท่านนายกดีกว่าค่ะ
ครับ
เป็นในกรอบของผู้ว่ากทมไปไปแล้วนะจากมติครมที่ผ่านมาแล้วดำเนินการไปต่อเนื่อง วันนี้เมื่อดำเนินการไม่ได้ก็ต้องหาทางแก้ปัญหาต่อไปก็เรื่องของ เรื่องมหานครนะต้องหาทาง แก้ปัญหาว่ายังไงกันต่อไปนะ อาจจะถึงรัฐบาลหรือเปล่าก็ต้องไปดูดีว่า ไหวหรือไม่ไหวอะไรยังไงแล้วเราควรจะทำได้แค่ไหนยังไงนะจ๊ะนะ เราก็อยากให้มันเปิดให้ได้เลยแหละให้มันให้มัน อยากให้มันแก้ปัญหาอะไรเราก็ดำเนินการตามนั้นมาตลอดนะแต่มันทำไม่ได้นะจริงๆแล้วเขาเขามีแนวทางทำอยู่แล้วที่ผ่านมา แล้วตอนหลังมันมันอะไรทำมันมีปัญหาทางหลายหลายเรื่องนะเราก็ เราก็ ไม่ได้ลงมาในความขัดแย้งตรงนั้นนะเราต้องการจะแก้ปัญหาปรากฏว่ามันแก้ อย่างเหมือนเดิมไม่ได้นะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องข้อตกลงเรื่องความรับผิดชอบมันก็ต้องแก้ไปตามนั้นนะนะ
ครับส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กรุงเทพมหานครครับเตรียมจ่ายหนี้ สองหมื่น ล้านบาทให้กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับว่าขณะนี้เป็นเรื่องที่ทางกทมพยายามจะหาแนวทางที่จะดูแลเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดครับหลังจากที่ได้มีการทำเรื่องมาถึงครม.แต่ครม.คงไม่สามารถจะพิจารณาพิจารณาได้ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งครับหรือกกต.ฮะคงจะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งปัญหาหลักคือจะทำวิธีใดก็ได้แต่ติดปัญหาเรื่องหนี้สินที่มีครับจะใช้งบประมาณจากที่ใดกทม.ก็คงไม่มีเมื่อไม่มีก็เหลือหนทางที่จะทำได้ก็คือให้เอกชนทำแต่ก็เข้าคณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนหรือ พี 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 ซึ่งก็ต้องรออีกหลายปีกว่าจะเป็นสมบัติของกทม.ก็ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงจะเริ่มใช้ได้ดังนั้นระหว่างนี้หนี้สินในแต่ละปีจะใช้เงินเท่าไหร่ก็เหลือทางออกทางเดียวคือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่จะพิจารณาครับตอนนี้ภาระหนักจึงตกอยู่ที่นะฮะประชาชนนะครับแล้วตกอยู่ที่บริษัทจะขออภัยครับเพราะยังต้องเดินรถให้บริการประชาชนขณะเดียวกันกทมก็ยังไม่มีความสามารถที่จะจ่ายเรื่องหนี้สินครับแต่ก็คิดว่านะฮะน่าจะมีทางแก้ไขถ้าทุกอย่างลงตัวและเรียบร้อยครับนี่ก็คือ
ค่ะ อืม
เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ
ค่ะ สายสีเขียวอืม
ซึ่งก็เรียกว่าทางกทมเมื่อวานนี้ทาง
ค่ะ
บี ที เอส เขาได้ไปหารือกับทางผู้ว่าชัชชาติเกี่ยวกับการ
อืม อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยเมื่อวาน
เรื่องเกี่ยวกับวงเงินหนี้ที่ค้างอยู่ สองหมื่น ล้านที่ใกล้จะถึงนะฮะ
โอ้ย ฟังแล้วก็เหนื่อยแทนสองหมื่นล้านนะคะ
ครับเหนื่อยแทน ครับ